สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผักบุ้งไฟแดง เครื่องปรุงมีดังนี้นะคะ อันนี้ใส่ละอย่างสองช้อนโต๊ะ อันนี้คือใส่ละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำหลังจากนั้นเราใส่น้ำตาลไปแล้วนะคะ เริ่มจากซอสหอยนางรมค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ต่อไป นี่ค่ะโต๊ะเตียง นี่ค่ะ ถ้ามันหยดเป็นสองช้อนก็ไม่เป็นไรค่ะ ต่อไป น้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนค่ะ แล้วต่อไปรสดีค่ะ และต่อไปก็เป็นซีอิ๊วค่ะ นี่ นี่ค่ะ
ยังไงถ้าเป็นท้า
พอเราเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะนำไปทอดเป็นผักบุ้งไฟแดงนะคะ